นั่นแหละ
อืม ก็เสร็จแล้วไหนต่อแล้วจ่ายนะครับ อ่ะ เรียบร้อย
สวัสดีครับ
ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการอร่อยอันตรายครับผม วันนี้ผมมีเมนูมานำเสนอครับผมวันนี้เรามีเมนูหอยทอดครับหอยทอด อ่ะมาชมบรรยากาศรอบๆดีกว่าครับ อันนี้ครับน้องโอ๊ตนี่กำลังเตรียม ทุกคนช่วยกันทำงานครับนี่เตรียมน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มมีอะไรบ้างเนี่ย ซื้อตลาดทั้งนั้นครับหาง่ายเออ ผสมน้ำจิ้มครับนี่น้ำจิ้มแม่ประนอมกับซอสพริกครับผมผสมกัน ป๊าบเรียบร้อยครับ นี่ครับสมาชิกของเราที่ช่วยกันทำหอยทอดวันนี้ครับ นี่น้าเสมครับหน้าที่ให้กำลังใจ
ปลาวานอยู่ไหน
เออนี่คือ พี่เด่นครับหน้าที่คุมหม้อครับ
เฮ้ยแกงปลาไหล
อ่า
หม้ออะไร เออหม้อน้ำท่อมครับ <laughs> อ่า
ไหลปะไหล
นอกจากหอยทอดแล้ววันนี้ก็มีปลาไหล อ่ามีปลาไหล เอาให้แตงโบกมือกล้องหน่อย
สวัสดีครับ
ครับปลาไหลซอยซอยถี่มาเดี๋ยวเรามาทำ หอยทอดกันต่อครับ แป้ง ถุงละสี่สิบกว่าบาทเนี่ยแป้งหอยทอดมีขายทั่วไป
อ่า
นะผสม ไม่ต้องสอนแล้วมั้งครับว่าผสมอะไรมั่งก็เราก็ผสมน้ำอ่าผสมน้ำกับโซดา ฮะ อุปกรณ์ก็มีนี่มีหอย หอย นี่อันนี้ปลาหมึก กุ้งมันแพงเลยไม่ได้ซื้อมาครับ อันนี้ก็ต้นหอมแล้วก็ ถั่วงอกถั่วงอกนี่ จานวางเขาอยู่เมื่อก่อนอยู่ร้านเวกัสเขา ทำงานร้านเวกัสป่ะหรือร้านเท็กซัสที่ที่เขาไปที่ว่าเขาไปทำงานเนี่ยเก็บถั่วงอกอยู่อะ ร้านเวกัสเนี่ยส่งมาจากร้านเวกัสแล้วก็มีไข่ ไปเดี๋ยวทำกันเลยดีกว่า
อย่าลืม
วิธีทำกินมันไม่ยากเลยครับผม
แต่ตอนกินมันยากครับ
แต่ว่าจะทำให้อร่อยมันจะยากครับ ไป กระทะใหญ่ๆเลย กินทีเดียว อืม อ่ะสวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่อง
มา เดี๋ยวครับ ใส่ไข่ก็ตามความชอบครับตามความชอบว่าอยาก หอมเยอะกินเยอะก็ใส่เข้าไป กระทะนี้ผมก็จะใส่สักห้าฟอง อืม เราทำอย่าไปห่วงเครื่องครับผม
จัดไป อ่า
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 สักฟองหกฟองสวยๆอืม แล้วก็ยีๆหน่อย อืม
สวยว่ะ
มา
สวยงามตามท้องเรื่อง เอาถั่วงอกเลยปะ
อืม ยียีไปครับยีไป
เจ็บเลยเต้นนะ
มา
เจ็บ
อ๋อ
เบอร์หนึ่งป่ะ
นะ
อย่าเต้นนะเบอร์หนึ่งป่ะ
สวยงามสวยงาม
อย่าเต้น
มา
ใส่ไหม มาใส่
มามากลับดูก่อน
ข้าววันนั้นเจในนาที่ข้าว
โอ้
วันนั้นเจนาที่ไอ้ที่น้ำน้ำไอ้น้ำมันแก้แค่นั้น
แก ได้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 ไฟจะแรงตรงกลางหน่อยนะครับ กระทะเรา
อ๋อนึกว่าใส่แกงอีก
ประมาณนี้ หอยก็เด่นกระดอนนะครับ
ของอร่อยต้องกระเด็น
อืมก็อร่อยครับ อ่า
จะบวชทำไม
สุกระดับนี้ครับผมมันก็จะเป็นแบบอ๋อส่วนอ่าอ๋อส่วนคือแป้งแป้งมันก็จะนิ่มๆอยู่
กูก็ตายได้จีวรก็ตาย
แต่เราจะตักให้คนที่ชอบกินแบบอ๋อส่วนหน่อยหนึ่งจาน
มี
เหนียวนุ่มเหนียวนุ่มอันนี้แบบแป้งเหนียวนุ่ม
ฮะ
เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง อีกรอบหนึ่งก็คือแป้งจะกรอบอยู่ครับ
ใครควบใครควบ
สนับสนุนห้อยมาจากไหน
อืม ขอบคุณจีทูจีครับสำหรับหอยมือนี้
เฮ้ยมันทุกอย่างเฮ้ย
อันนี้ออส่วนไง
เอาส่วนเอาส่วน ช่วงงอกยังไม่สลดเลยนะ
นี่เด็ด ครับเสร็จอีกหนึ่งจานครับสำหรับออส่วนจานนี้
ขี้แตกว่ะ
เออลืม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  เยอะไป
ฮะ
เนี่ยสามสิบบาทได้แล้วไหม อ่ะโอ๊ต
มันจะเส้นกัน
ลองชิมเนี่ยโอ๊ต กินอยู่กึ่งกลางนี้อ่าอยู่กลางนี้ ครับคนชิมคนคนซ้ายอ่าอ่าโอ๊ตชิม
เลย
ชิมเลย
ต้องใส่ถุงงอกแล้วขยี้ขยี้ เนี่ย
อืม
ไปไหมฮะ
โอ้ย อืม
อ่านี่เลย
อ่าเอาไปไปข้างๆครับดูข้างๆตีข้างๆใครเป็นเชฟในงานนี้
เชฟแตงเชฟแตง
เชฟแตงนี่นี่เชฟแตง
เชฟแตงนู่นนู่นนู่นไอ้นู่นเชฟชัยนู่น
ดูนี่เชฟแตงเชฟชัยครับ แค่หนาเนี่ย
เออเราต้องถ่ายเดี๋ยวมันไปตัดต่อนะ น้ำนู่น อันนี้จะเป็นใบ
เอาหม้อหุงข้าวใหญ่
อะไรวะเรียกใบอะไรอันนี้เป็นใบผักชี
ห่างกระลอกห่างกระลอก
ห่างกระรอกครับ
ใช่ให้แดงก่อน
อันนี้จะเป็นห่างกระรอกครับอันนี้จะเป็นดีปีธรรมดาครับเครื่องเทศเราพอเลยเสร็จแล้วใส่หางกระรอกไป
ให้แดงหน่อย
โอ้โห
กับดีปี
โอ้ย
เออ ห่างกระรอกสุดยอดแล้ว อ้าว
ได้เลยได้
เลย อ่า สวยงาม
เสร็จแล้วครับผมตักใส่จาน อ่าหนึ่งท่านเออพอแล้ว
ไม่ได้ว่ะ
มา
พลาดแป๊บนึงแล้วก็
ไปเอากระทะนี้ก่อน
ป่าได้ไปได้หน่อยเดียว
อืม
นั่นแหละจะเสร็จ
อืม
ก็เสร็จแล้วไงต่อแล้วจ่านะนะ
อ่ะ เรียบร้อย ลองชิมครับไม่ชิมจะรู้ว่าอร่อยไม่อร่อย
อะไร ทำไมอ่ะ เนี่ยเส้นตัวนี้ไงไม่ใช่เป็นเส้นตะเช้าก็ไม่เส้น
ได้ไปหน่อยเดียวบอกไม่พอกินเลย
แป้งอ่ะ <coughs> อยู่ที่ทอดครับทอดกรอบมันกรอบ
แล้วก็อยากใส่ นะผมใส่ไปหน่อยเดียว มาใส่อีก
ผมนะ
ลูกกัญชาที่ผม
ใช้ได้ครับ
แต่ว่าตอนนี้แต่ว่าตอนนี้พี่
จบไปที่ครับกับหอยทอดมื้อนี้
มีมีหักมาลอกกัน
กินได้จริงๆน้ำจิ้มก็อร่อย
ไม่รู้กินเหล้ากินอะไรเลย เอาแค่โรยหน่อย้เดียว
โอ
ใส่เยอะป่ะ
ไม่วะ
ไม่กับกระดกไปแล้วมั้ง
ใส่เลย
เนี่ยทีทีแรกก็เทไปเลือกแค่เนี้ย ตอนนี้น่าจะเลือกอยู่ประมาณแค่เนี้ย
เช้าไม่มีกิน
ไม่ต้องมาบนไม่ต้องมาบน
อะไรนะ มาแล้วครับ
มันเปรี้ยวๆอะไรวะ เปรี้ยวพริกแกง
เปรี้ยวเหล้าขาว
แกงใส่มะนาวอ่ะ ใบมะกรูดเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยว
เนี่ยใส่หมดแล้วเนี่ย
เปรี้ยวเราเส้นวะ
ดับเลย
สมุนไพร
ไม่ได้เอาเอาคืนเลย
อ่ะ โอ้ ย
มันเคี้ยวๆอร่อยจริง เนี่ยถูกแล้ว ร่อยวะ
ไอ้
พี่แกงไปยังไทย
โหนี่มันผักล้วนๆเลย
โอ้ พอก่อนพอก่อนโชว์หน่อยโชว์หน่อย อ๋ออย่างนั้นแหละ อันนี้อะไรนะพูดด้วย
ผัดเผ็ดปลาไหลครับ
อ่าครับผมเมนูวันนี้ครับมีสองเมนูอันนี้ก็คือหอยทอด
เอออยู่นี่แกผัดกะเพราเที่ยงวะ
อ่าหอยทอดทะเลแล้วก็วันนี้
อยากกิน
แกผัดพริกแกงปลาไหลนะฮะ ก็สำหรับแกงอร่อยอันตรายวันนี้ก็ลากันไปด้วยเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับโอ้เหมือนท่องมา ไปครับวันนี้สองเมนู บ๊ายบายครับผม